ค่อยล่าม <laughs> ลอยขามา ได้ละ 2 เดือนไอ้3 เดือนแล้วครับที่พ่อใหญ่ไม่เจอน้ำเอก พุ่นตรงไปเลยตรงไปเลยพุ่น เล่นอีกอยากเล่นอีก เมืองครับ เอ้ย จัดไปเต็มที่ เอาเลย อิสระแล้ว
The ocean. Memories die out too hard. But we were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island.
สวัสดีครับผมเดี๋ยวครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับตอนนี้มาอยู่วังทะลุนะครับบรรยากาศ มื้อนี้บ่ค่อยร้อนปานใดครับเพราะว่าเมฆบังอยู่นะครับเบิ่งบรรยากาศ นะครับไอ้ตรงนี้จะเป็น ดอนบวชนะครับนี่ ป้ายเขาเขียนว่าดอนบวช แต่น้ำนี่ยังบ่ทันบกแห้งปานใดนะครับ ยังสามารถ หาปูหาปลากันได้อยู่นะครับแต่สิ่งที่แปลกณตอนนี้ก็คือ นู่นนะครับอยู่ด้านหลังผมเห็นบ่ครับ ใครจำได้บ้างครับ นั่นล่ะครับ พ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ ออกมาอยู่ตรงนี้แล้ว เบิ่งจากห้อยลักษณะแล้วน่าจะถูนะครับถูต้นไม้เขาน่าจะมีอาการดีขึ้นนะครับเพราะว่าแนวเบิ่งเปลือกต้นไม้เริ่ม หล่อนไปหมดแล้วนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่ได้ออกเดินนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ สำคัญควานอิ่มโทรไปก็บ่ มีคนรับสายนะครับจักไปอยู่ใดเห็นแต่สร้างอยู่นี่นะครับสิถามหน่อยว่าเอามาตอนใดนะครับ แต่ก็บ่รู้เดี๋ยวต้องรอรับชมกันนะครับว่า จะเจอควานอิ่มหรือเปล่านะครับเห็นแต่รถไถกับหญ้านิดหน่อยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นลานใน สร้างไอ้ ของ คนที่ตกงานกันนะครับเพราะว่าเขาก็มีเต็นท์มีหยังกันอยู่นะครับแต่จะมาให้รับชมพ่อใหญ่สีดอคำแสนเดี๋ยวรอรับชมกันนะครับว่าจะเจอควานอิ่มหรือเปล่านะครับ นี่ครับบรรยากาศสวยงามนะครับพ่อแม่พี่น้องด้านนอก นี่แหละครับเดี๋ยวรอรับชมกันนะครับ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ โตอ้วนมาหึมาเลยนะครับ ได้ ถูต้นไม้แล้วน่าจะมีแห้ง พอดีเดี๋ยวควานอิมมานะครับพ่อแม่พี่น้องควานอิมติดต่อมาแล้ว บอกว่าเดี๋ยวจะเอาสร้างลงน้ำ เดี๋ยวต้องรอรับชมกันนะครับเป็นบุญ ตาได้เห็น พ่อใหญ่คำแสนอาบน้ำแล้วนะครับเพราะว่าได้ถูโตถูต้นละนะครับ แต่ก็น่าจะ เอาลงน้ำ ยังอยากขั้นนะครับนะเบิ่งแล้ว ลักษณะเหมือนกับอยากขั้นเนื้อขั้นตัวเจ้าของอยู่นะ เดี๋ยวต้องรอรับชมกัน ควานอิมกำลังจะมานะครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องควานอิมมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งพ่อใหญ่สีดอคำแสนอาบน้ำนะครับหลังจากที่ บ่ได้อาบนานนะครับ
อาบน้ำโดนก็2 เดือน ตกมัน2 เดือน
<laughs> เบิ่งไอ้ตรงหัวน่ะบ่แม่นหยังนะครับ ถูต้นไม้จนเป็นห้อยอยู่ครับเบิ่งอ่ะ โอ้เอาสเลือดออกตกย่างออกเลยพ่อใหญ่ คากิลี นะครับเนื้อหน้าเราที่เขาบ่ได้ เจอต้นไม้แบบนี้นะครับ เพราะว่าพึ่งหายตกมัน เดี๋ยวต้องรอรับชม ตามเบิ่งกัน นะครับ ว่าเขาจะเล่นน้ำนานขนาดใด ถามว่าอากาศร้อนหรือว่าหนาวตอนนี้ ธรรมดาธรรมดานะครับบ่หนาวแล้วก็บ่ร้อนเพราะว่าบรรยากาศดีช่วงนี้นะครับ กินอย่างเดียวไม่สนใจเลย นอนลง นั่นละ แจ่ม สวยงาม
มันเฮาแห้งแห้งบ่มีครับ
<laughs>
ยกโซบ่ขึ้น คนยกโซบ่ขึ้นเนาะ
แมนอยู่
ต้องใส่แบบนี้แล้ว
ใจเย็น
เอ้านิ่ง
นะครับเดี๋ยวต้องรอรับชมกันเดี๋ยวพาไปอาบน้ำแล้ว
เอานิ่ง เอาลุกกันเร็ว
ไป อาบน้ำ
ยกขาหนังเหรอ เนาะ
มือกวักมือกวักเก็บขออย่างเดียวเลย
เอา
เก็บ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 
เอา
เดี๋ยวต้องรอรับชมกันนะครับ พาไปอาบน้ำอยู่ไอ้ ตรงไอ้นุ่นแล้วครับไปเดี๋ยวตามรับชมกัน มาแล้วครับมาแล้วครับพ่อใหญ่สีดอคำแสนของเรา เดี๋ยวต้องตามรับชมนะครับ ก็ มีหลายเชือกนะครับมองด้วยตาเปล่าอยู่นี่ก็เกือบ10นะครับรวมถึงพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับตรงนี้เขาจัดสถานที่ให้กับช้างตกงานนะครับ บริเวณ ไอ้ วังทะลุนะครับเนี่ยมาละ รอรับชม ดูพ่อใหญ่เล่นน้ำกันหลังจาก บ่ได้เจอ น้ำแบบนี้มานานนะครับประมาณ2 เดือน เดี๋ยวต้องรอรับชม เขาจะมีความสุขขนาดใดนะครับ เต็มที่เลยพ่อใหญ่ลุย ไปให้เลิกเลย มากินหยังหมดนี้บ่สะอาด ไปอีก
วันนี้มันใสไหน
บ่
เราพูดมีตะกี้
โอ้
โอ้ กี่ไร
กินน้ำ
ได้เลยบนใส
กินตั้งแต่ตรงนี้เลยเว้ย พ่อใหญ่พ่อใหญ่ จัดไปเลย
ขายตกมันก็ยังว่าอยู่
แมนฮะ ใหญ่เหมือนเดิม มหึมา ใหญ่กว่าทุกเชือกครับที่อยู่ตรงนี้นะ นั่นแหละสะอาด ยังกินอยู่
แม่น สะอาดเลย อาบบ่ล่ะ
มื้อเช้าได้อาบบ่ครับ
มื้อเช้านะ
ฮะ
มาถึงบ่ได้อาบเลย
กำลังเทื่อแรก
นี่แหละ
โอ้ครั้งแรกนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน
2 เดือน
2 เดือน 3 เดือนนะฮะ
ได้อาบน้ำ
เอาซะหัวถลอกเลย
เช้ามา
เอาจนหัวถลอกไปเลยนะครับ สำหรับสีดอคำแสน เขาจัดให้กี่มือนี่ติมเขาจัดให้อยู่ตรงนี้ประมาณกี่มือครับ
อยู่เรื่อย
เรื่อยๆเลย อ๋อก็ถือว่าโอเค เราสร้าง
ๆมือแรกเลยลอง
อ๋อเรา
บ่ได้ค่าปลาทู
สร้างคือ เขาจำกัดหรือเปล่าครับคือมาหน่อยเถอะ
บ่จำกัดหรอกครับมาบ่มีบ่
แล้วแต่ไผอยากมา ฮะติมแล้วแต่ไผอยากมาบ่ครับ บ่ได้ยินนะครับสร้างยางอยู่
ย่านน้ำเลย
เลยลอยขามไปเลย ไปล่าม <laughs> ลอยขามมา ได้ละ2 เดือนไอ้3 เดือนแล้วครับที่พ่อใหญ่ไม่เจอน้ำนะฮะ นู่นก็ทยอยกันมาอาบน้ำนะครับ นี่ครับบ่ทันค่ำครับแค่บรรยากาศดีเฉยตอนนี้ก็เป็นเวลาแค่4 โมงแค่นั้นเอง พ่อใหญ่สีดอคำแสนเจอน้ำแล้ว3 เดือนนะครับตีไปเลยประมาณ ลงไปแล้วลงไปแล้ว มันลึกเหมือนกันนะครับ แสดงว่าน้ำยังเหลือหลายอยู่ ไปอีกไปอีก ไปอีก พุ่นตรงไปเลยตรงไปเลยพุ่น มุดเลยมุดเลย มุดเลยมุดเลย อ้าวนั่นละจัดไป นี่นะครับหลังจากที่ตกมันนะครับก็เพิ่งเอาออกแล้วก็เอามาอาบน้ำแล้วก็มา บอกง่ายคือรับงานตรง วังทะลุนะครับไปผ่านไปผ่านมาก็ มาอุดหนุนควานอิ่มได้นะครับเราก็อยู่ตรงนี้แหละ มองกันกระลูครับว่า พ่อใหญ่สีดอคำแสนนั่น บึกบึนกว่าผายอยู่แล้วนะครับ ตัวใหญ่ ถูให้ละถูให้ละ นี่ก็ ลงไปอาบเหมือนกันครับ ก็น่าจะมีแต่ ซุ่มสร้างตกงานนะครับเมื่อพี่น้องตรงนี้ ที่เขาจัดให้นะครับ พายรีซอร์กับนายอยู่ตรงนี้นะครับรีซอร์กับลำไยนะมองเห็นด้วยตาเปล่า มาแล้วนะครับ โอ้ยกล้อง นู่นครับ น่าจะเป็นลำไยกำลังยางมานะครับ แต่เห็นรีซอร์นี่นู่นรีซอร์ขึ้นไปน่าจะอาบน้ำไปเรียบร้อยนะครับ เต็มที่เลยเต็มที่ตัวนี้ก็ลงง่ายนะครับนี่ ถูกใจพ่อใหญ่ละ ได้เดิน ได้อาบน้ำนะครับ หมุดเลยครับ นี่แหละครับ สร้างบันได เจอน้ำนานนะครับ แต่ดีนะครับนิสัยเขาบอกดูหลายนะถ้าเป็นเชือกอื่นนะที่บ่เคยได้เจอ น้ำนานนะครับเขาสิตวมตามตวมตามเอาซะแบบ ไอ้นี่แน่นอนนะครับ เสร็จสับไปละ <laughs> อย่าพึ่งอยากไป เดี๋ยวจะเบิ่งครับว่าอาบน้ำเสร็จสับเรา แบบ ผิวพรรณเป็นจังไดบ้างนะครับ ตอนนี้ควานอิมเรากำลังถู หลังถูหยังให้นะครับเอาขี้ดินขี้หยังออก รอเบิ่งว่าควานอิมเราจะกลับบ้านหรือจะอยู่นี่นะครับบ่ทันรู้เราก็บ่ทันแน่ใจ อย่างหนึ่งเราก็บ่ได้มีเต็นท์บางเทื่อเราอาจสิ เดินกลับก็ได้นะครับ พาช้างเดินกลับบ้านนะครับประมาณนั้น นี่แหละครับบรรยากาศ วังทะลุนะครับบรรยากาศสวยงาม แดดลม ลมตกนะครับ ขัดถู หลังจากที่ไม่เจอน้ำมานาน ควานอิมเราก็พยายามถูขี้ไคลออกให้นะครับ เพราะว่าเขาถูซะหัวถลอกหมดเลยนะครับตอนเช้า เพราะว่าเป็นแผลเลยด้านหนึ่งนะครับ จัดเต็มจัดเต็ม อยากขึ้นแล้ว อยากขึ้นแล้ว เสร็จสับเรียบร้อย ตกลงสิอยู่นี่หรือสิกลับบ้านกับควานอิม มื้อนี้ ถึงไอ้ร่องน้ำนี่นะ ร่องปูน นะเสร็จสับแล้ววันนี้ ภารกิจพ่อใหญ่สีดอคำแสน นะครับ รอไปเลยนะครับหุ่น ดำครึ่งมือเลยนะครับเดี๋ยวต้องอาบเรื่อยๆจะได้ เนื้อตัวสะอาดแล้วก็ดำกว่านี้นะครับเบิ่ง สุดยอด บึกบึนใหญ่อีหลีครับสำหรับ พ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ นี่ก็ ลำไยนะครับนี่เป็นลำไยจำหน้าเราได้อยู่ ต้องลบหลีกทางให้ลบหลีกทางให้ ลบหลีกทางให้ ไปไหนครับควานดินไปไหนครับ ไหนหาที่ผูกนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ลำไยลายต่อไปลำไย เอ้าลำไยมาอยู่นี่นานแล้วบ่ครับ ลำไยมาอยู่นี่นานแล้วบ่
มา3 มื้อแล้ว
3 มื้อแล้ว
มาอยู่ตรงเลยจะไปมากับเขา
บ่
กำลังเอามัน
อ๋อ
นี่แหละจะไปลงมากำลังเอาเขาว่าเขา
นี่แหละครับอีกหนึ่งเชือก ลำไย เห็นว่าเอาไปทับแล้วแม่นบ่ครับ น่า เห็นว่าเอาไปทับแล้วแม่นบ่ครับ
ไปทับมาแล้ว
เป็นจังไดเนาะหมานนะบ่ คือว่าหมานบ่
ฮะจักแล้ว
<laughs> นะครับ แล้วรอรับชมไปเรื่อยเนาะ
มาลงมา
โน่นไปเลยไปเลย มีแต่ ตกงานครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง ลำไยอาบน้ำสักนิดนึงนะครับ โอ้ยลยางสบายเลย บ่มี มะต้องขึ้นต้องหยังซ้ำเดินลงเลย นี่ ปล่อยลงเลยครับ ปล่อยลงเลย หาอะไรหาอะไร
ไปเลยลำไยไปนอนน้ำเลยเลย
แหม่ หมดยานเลยครับเดินดุยๆลงไปเลย ลำไย ปล่อยได้สบายเลยเนาะครับเนาะ ปล่อยได้สบายเลยเนาะ โอ้สุดยอด โอ้ลงไป คนเดียวจุยๆเลยยางเลิกเลิก เลิกอีกต่างหากเลยนู่น อาบเลยแม่กิน สุดยอดลำไยครับ ลงน้ำ ฉายเดียวเลยบ่มี มะมีหยังต้องคอยดูแลเลย เอาให้เต็มที่ ลำไยลำไย
ไปบ้านก่อน ป้าไปนอนบ้านก็ต้องมีญาติพี่น้อง
พรุ่งนี้มาไหมบ่ครับ อ๋อมาทุกมือ แม่นนะครับ เขาจัดให้อยู่กะ เนาะ แหม สบายใจเลยมุดมุดมุด เอา มุดแล้ว เต็มที่เลย ปล่อยมุด ถีบขาหลังเลย
จอด
สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดลำไย นี่มาครับนี่ปล่อยเขาเป็นอิสระเล่นน้ำตามสบายใจเบิ่ง ป้าหัวใจวายตายหมด มือครับ สะใจแล้วพอแล้ว
แกกดเจ้าแน่
สุดยอดสุดยอด
เน่ ดูแน่
อยากเล่นอีกอยากเล่นอีก เบิ่งครับ จัดไปเต็มที่ เอาเลย อิสระแล้ว เหมือนเขาจะโดดอีกหรือเปล่า
รถแจ้งพูด
โดดอีกหรือเปล่า ต้องมีเรียกไว้หน่อยหนึงนะครับ ลำไยลำไย มุดมุดมุดเลยมุด มุดนั่นละ ส่งกับนี่ครับ เดี๋ยวก็โดดอีก
มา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 
เบิ่งจะขึ้นหรือเปล่าครับมาเรียกแล้ว
มามามา เฮ้ย ไอ้ช่องมาเจ้
อย่าตะเลิดอย่าตะเลิด
เฮ้ย ไอ้กินอะไรหรือเปล่าเนี่ย
นะครับ
นั่นแกนตลอดแน่ไม่ตะบื้อก็ตะบื้อสุดแต่เนาะ ฮ่าฮ่า แกนก่อน ฮ่าฮ่า
แม่สุดยอดครับเรียกได้
คอย
สบายเลย
เย้
เบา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  นี่ครับบางเทื่อถ้าเล่นน้ำแบบตะเลิดเกินไปกับบอดี้นะครับ
ช้าอย่าเร็ว
นี่
เดี๋ยวมันลึกออกน้ำเดียวเกินเลย
เดี๋ยวตะเลิดเดี๋ยวตะเลิดใจเย็น อ้าว
ลูกไงจุ๊บพวกได้
เสร็จสับเรียบร้อยกลับบ้านได้ โอเคครับมื้อนี้ก็พามารับชมพ่อใหญ่สีดอคำแสนแล้วก็เห็นลำไยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า เป็นช้างที่ตกงานนะครับควานอิมเราน่าจะ เอาสีดอคำแสนกลับแล้วนะครับ เพราะว่านู่นเห็นเดินทางไปนู่นแล้วนะครับ นี่แหละครับพามาเยี่ยม พ่อใหญ่สีดอคำแสนเราอาบน้ำนะครับ หลังจากที่ตกมันเนิ่นนานมา 3 เดือนได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับที่เขามารับชมและก็ ขอบคุณหลาย ๆ ที่เขามาให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าสิพาไปทางไหนต้องรอรับชมนะครับ มื้อนี้ต้อง ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
The ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on.